ครับแจ๊ค เชิญยิ้มเองนะครับผมวันนี้ได้มาใช้บริการของที่นี่ครับครั้งแรก นี่เป็นวันที่3แล้วแจ็คมาที่นี่2วันแล้ว แล้วก็วันนี้วันสุดท้าย สิ่งที่ อยากจะบอกกับทุกคนที่ดูอยู่ ในการเปลี่ยนแปลงของแจ็คนะครับ ใน ร่างกายของแจ็คจะมีความรู้สึกว่า สมองของแจ็คหรือว่าประสาทสัมผัสประสาทสั่งการ เรื่องของความคิดนะครับมันดูสดชื่นขึ้นมันดูไวขึ้น มันดูตอบโต้ได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความกระปี้กระเป๋า เกิดขึ้นกับตัวแจ็คมากขึ้นเพราะว่า อย่างที่บอกว่าแจ็คต้องใช้ ร่างกายแล้วก็ใช้สมองในการทำงานนะ เพราะนั้นแล้วสิ่งที่แจ็คป่วยไป โรคปอดนะครับมันทำให้ แจ็คเหนื่อยง่ายแล้วก็บวกกับการคิดการสั่งการของระบบประสาทและสมองมันช้าลงกว่าเดิม มาที่เนี่ย2วันวันนี้วันที่3แล้วสิ่งที่แจ็คอยากจะบอกคือแจ็คได้ ความไวของการคิดการคำนวณการอ่านการตอบโต้ กลับมาได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น เพียงแค่นี้ แจ็คก็รู้สึกว่า จะมีความสุขแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้โฆษณาอะไรเกินจริงเลยสุดท้ายแล้วคุณต้องมาลองดูเองนะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นกับคุณเองจงอย่าเพิ่งเชื่อ ในสิ่งที่จะพูดจนกว่าที่คุณจะมาลองเองแล้วคุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณน่ะมันจะเกิดขึ้นส่วนไหน ของร่างกายของแจ็คคือ สมอง
โอเคขอบคุณค่ะ